พรุ่งนี้เฮโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้ 3 กลุ่มกดเงินสดได้สูงสุดคนละ 1,000 บาทมีบัตรคนจนก็ได้ด้วย 20 โอนให้อีกคนละ 200 บาทกดเงินสดได้ กรกฎาคมเงินเข้าบัตรคนจน 1,200 พิการ 1,600 กดเงินสดได้วันประกาศผลอุทธรณ์บัตรคนจนและนี่ก็เป็นรายละเอียดที่ผมจะนำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันวันนี้แต่ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารที่ดีมีประโยชน์จาก IT มีสาระกันนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมกันผมขอฝากกลุ่มซื้อขายแมคโครแบ็คโฮ10 ล้อรถบดรถเครื่องจักรหนักต่างๆนะครับตรงกลุ่ม Facebook นี้เขามีขายกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับกดเข้าไปเพิ่มเพื่อนเข้าไปร่วมกลุ่มกันได้และเข้าไปเลือกซื้อแบ็คโฮรถ10 ล้อต่างๆกันได้นะครับและอีกหนึ่งกลุ่มกลุ่มซื้อขายรถกระบะรถเก๋งทุกรุ่นทุกยี่ห้อทั่วไทยมีขายมากที่สุดในประเทศไทยกลุ่มนี้อย่าลืมกดเข้าไปติดตามกันนะครับเอาละครับผมเรามาเข้าประเด็นของเรากันได้เลยนะครับพรุ่งนี้เฮโอนเงินเข้าบัญชีให้3กลุ่มสำหรับกลุ่มที่จะมีการโอนเงินให้ในวันพรุ่งนี้ผมขอพูดทีละกลุ่มให้ฟังแบบช้าๆชัดๆเพราะบางท่านอาจจะเคยได้ยินข้อมูลข่าวสารที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนมาอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงมาก่อนหน้านี้ท่านจะได้เข้าใจถูกต้องกันเสียทีนะครับพรุ่งนี้รัฐได้เตรียมโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้ซึ่งเงินนี้ท่านสามารถเบิกถอนผ่านบัญชีหรือบัตร ATM ก็ได้ย้ำนะครับเบิกถอนผ่านบัญชีหรือบัตร ATM ก็ได้3กลุ่มนี้เป็นกลุ่มไหนบ้างผมจะขอพูดทีละกลุ่มดังต่อไปนี้ครับกลุ่มที่1กลุ่มเด็กครับสำหรับกลุ่มเด็กนั้นพรุ่งนี้รัฐจะมีการโอนเงินให้จำนวนคนละ600 บาทเลยนะครับผมโดยโอนเข้าบัญชีธนาคารเบิกเงินสดผ่านบัญชีหรือบัตร ATM ก็ได้สำหรับกลุ่มเด็กนี้จะต้องเป็นกลุ่มเด็กที่เคยลงทะเบียนไว้กับอบต.เขตอำเภอและจังหวัดเรียบร้อยแล้วเท่านั้นสำหรับกลุ่มเด็กถ้าใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนให้ติดต่อลงทะเบียนที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดนะครับกลุ่มเด็กนี้จะต้องเป็นกลุ่มเด็กแรกเกิดจนเด็กไม่เกินอายุ6 ขวบเท่านั้นนะครับถึงจะลงทะเบียนได้ก็อย่าลืมไปกดเงินกันนะครับพรุ่งนี้เข้า600 บาทกันเลยทีเดียวนะครับต่อไปกลุ่มที่2กลุ่มผู้พิการครับพรุ่งนี้นะครับสำหรับกลุ่มผู้พิการเตรียมเฮกันได้เลยครับเพราะว่ารัฐจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้ ตามเกณฑ์อายุของผู้พิการ อายุ ต่ำกว่า 18 ปีได้รับ 1,000 บาท อายุมากกว่า 18 ปีได้รับ 800 บาทสำหรับกลุ่มผู้พิการก็จะต้องเคยลงทะเบียนไว้กับ อบต.เขตอำเภอจังหวัดไว้เรียบร้อยแล้วเท่านั้น ถ้ายังไม่เคยลงทะเบียนให้ติดต่อที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดได้เลยครับ สำหรับกลุ่มผู้พิการอย่าลืมนะครับอายุต่ำกว่า 18 ได้รับ 1,000 อายุมากกว่า 18 พรุ่งนี้ได้รับ 800 กดเงินสด เบิกเงินผ่านบัญชีหรือเบิกเงินสดผ่านบัตร ATM ที่ผูกไว้กับบัญชีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ กลุ่มที่ 3 กลุ่มสุดท้ายพรุ่งนี้มีการโอนเงินให้ตามเกณฑ์อายุนั่นก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนั่นเอง กลุ่มผู้สูงอายุที่เคยลงทะเบียนไว้กับอบต.เขตอำเภอจังหวัดเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้รัฐจะมีการโอนเงินให้ตามเกณฑ์อายุ 60 ถึง 69 ปีได้รับ 600 บาท 70 ถึง 79 ปีได้รับ 700 บาท 80 ถึง 89 ปีได้รับ 800 บาท 90 ปีขึ้นไปได้รับ 1,000 บาทนะครับอย่าลืมนะครับผมเด็กพิการผู้สูงอายุพรุ่งนี้เบิกเงินสดได้นะครับตามที่ท่านได้เคยให้ไว้ก็คือสมุดบัญชีเงินฝากครับผมที่ให้ไว้กับอบต.เขตอำเภอจังหวัดถ้าท่านยังไม่เคยลงทะเบียนก็ให้ติดต่ออบต.เขตอำเภอจังหวัดเพื่อลงทะเบียนกันก่อนนะครับและ รอรับเงินโอนเข้าบัญชีทุกวันที่10ของเดือนนะครับถ้าเดือนไหนตรงกับวันหยุดยาวนะคะแต่เลิกรัฐจะเลื่อนโอนเงินให้เร็วขึ้นนะครับสำหรับกลุ่มมีบัตรคนจนหลายท่านบอกว่าเรามีบัตรคนจนเราจะได้สิทธิ์นี้ด้วยไหมผมขอตอบคำถามท่านนะครับได้ครับผมเพราะว่ามันเป็นคนละโครงการกันกลุ่มที่ได้เงินทุกวันที่10คือกลุ่มของ ลงทะเบียนนะครับ ที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดคือโครงการของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ไม่เกี่ยวกับบัตรคนจนดังนั้นถึงแม้ว่าท่านจะมีบัตรคนจนแต่ถ้าท่านอยู่หรือไปลงทะเบียนตามเกณฑ์ที่รัฐได้กำหนดไว้ท่านก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ว่ามีบัตรคนจนจะไม่ได้เพียงแต่ว่าท่านจะต้องไปลงทะเบียนที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดสรุปนะครับคนมีบัตรคนจนก็ได้ด้วยขอเพียงแต่ว่าท่านลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนก็เท่านั้นล่ะครับ ต่อไปนะครับผมวันที่20รัฐจะมีการโอนเงินให้อีกคนละ200 บาทซึ่งเงินนี้สามารถเบิกเงินสดผ่านบัญชีหรือบัตร ATM ที่ท่านผูกไว้ก็ได้นะครับผมสำหรับโครงการนี้เป็นโครงการโอนเงินให้กับกลุ่มบัตรคนจนใหม่ซึ่ง เพิ่งจะผ่านเกณฑ์นะครับ ใครที่ผ่านเกณฑ์บัตรคนจนใหม่แล้วยืนยันตัวตนแล้วท่านเป็นผู้พิการก็รอรับเงินกันได้เลยรัฐจะมีการโอนเงินให้ทุกวันที่ 20 ของเดือนนะครับจำนวน 200 โอนเข้าผ่านบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนแต่ถ้าใครที่บอกว่า ไม่รู้ว่า โอนมาแล้วไปเข้าบัญชีไหนอันนี้จะต้องไปตรวจสอบก่อนนะครับว่าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรของท่านบัญชีไหนก็ต้องไปดูบัญชีนั้นเงินจะเข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรนะครับผมไม่ใช่ว่ามีหลายบัญชีท่านคิดว่าเอ้ยจะเข้าอันนั้นจะเข้าอันนี้ไม่ใช่นะครับผมเข้าบัญชีเดียวเท่านั้นบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนนะครับ และต่อไปนะครับสำหรับ เดือนกรกฎาคมนะครับใครที่มีบัตรคนจนเตรียมเฮกันได้เลยครับรัฐจะมีการโอนเงินให้นะครับ 1,200 บาทและพิการอีก 1,600 กดเงินสดได้ด้วยนะครับกลุ่มที่มีสิทธิ์รับเงินเดือนกรกฎาคมนะครับของบัตรคนจนจำนวน 1,200 บาทนี้เป็นกลุ่มที่กำลังยื่นอุทธรณ์อยู่นะครับผมถ้าใครที่ผ่านเกณฑ์แล้วจะไม่ได้นะครับ กลุ่มนี้คือกลุ่มที่ได้ยื่นอุทธรณ์อยู่และตอนนี้กำลังรอฟังผลอุทธรณ์อยู่ หลังจากที่ท่านยื่นอุทธรณ์แล้ว 21 มิถุนายนรัฐจะมีการประกาศผลอุทธรณ์นะครับถ้าใครผ่านเกณฑ์วันที่ 21 มิถุนายนนี้และท่านยืนยันตัวตนให้เสร็จภายในเดือนมิถุนายน 1 กรกฎาคมท่านก็จะสามารถใช้สิทธิ์บัตรคนจนใหม่ได้ วันที่ 1 กรกฎาคมก็เท่ากับว่าท่านจะได้เงิน 1,200 ไว้ซื้อสินค้าถามว่าทำไมได้ 1,200 ถ้าท่านอุทธรณ์ผ่านนะครับยืนยันตัวตนภายในมิถุนายนเขาจะให้เงินย้อนหลังท่าน3เดือนก็คือเมษาพฤษภามิถุนาและเพิ่มอีก1เดือนก็คือวันที่1กรกฎาคมเป็น4เดือนก็เท่ากับว่าได้ 1,200 เอาไปซื้อสินค้าตามร้านค้าธงฟ้าประชารัฐและร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ส่วนผู้พิการ กลุ่มเดียวกันเลยครับกลุ่มที่ได้ยื่นอุทธรณ์ไว้และผ่านเกณฑ์21มิถุนายน หลังจากที่ท่านยืนยันตัวตนแล้ว ท่านได้รับเงินซื้อสินค้า 1,200 1 กรกฎาคมด้วย และวันที่20กรกฎาคมท่านก็จะได้ เงินรวมกันทั้งเดือนของกรกฎาคม รวมเป็น 1,600 นะครับเพราะว่ากลุ่มนี้นะครับผมท่านจะได้เงินพิการนะครับวันที่10จำนวน800บาทและเงิน โอนให้วันที่ 20 ย้อนหลังกลุ่มพิการด้วยนะครับผมก็คือเมษาพฤษภามิถุนา3เดือน และรวมไปถึงกรกฎาคมอีก 800 ก็เท่ากับว่า 1,600 บาท ซึ่งเงินนี้จะโอนให้ผ่านบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ ใครที่มีบัญชีอื่นที่ไม่ได้ผูกเลขบัตรไว้ก็ต้องไปตรวจสอบดูนะครับว่าผูกเลขบัตรไว้กับบัญชีธนาคารไหน เพราะบางทีเงินเข้าแล้ว แต่ท่านบอกว่าทำไมเงินไม่เข้า อย่างนั้นอย่างนี้ ก็เพราะว่าบัญชีที่ผูกเลขบัตรอาจจะไม่ใช่บัญชีที่ท่านใช้อยู่เป็นประจำนั่นเอง อย่าลืมไปตรวจสอบกันนะครับ สำหรับการประกาศผลอุทธรณ์ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าใครที่ได้ยื่นอุทธรณ์ไว้แล้วนั้น รอประกาศผลอุทธรณ์ทีเดียวพร้อมกันคือ 21 มิถุนายนนะครับผม จากข้อมูลที่รัฐได้กำหนดไว้ แต่ถ้าท่านบอกว่าตรวจสอบแล้วตอนนี้หลังจากอุทธรณ์ทำไมยังไม่ผ่านสักที ก็เพราะแบบนี้แหละครับ เพราะว่า ตอนนี้รัฐยังไม่ได้ประกาศผลอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น ไม่ต้องตกใจนะครับผม รอฟังผลประกาศอีกทีหนึ่งคือ 21 มิถุนายนพร้อมกันทีเดียว แต่ถ้าท่านได้ยินข่าวมาว่าประกาศผลแล้วแบบนั้นแบบนี้ นั่นคือข่าวปลอมทั้งหมดนะครับ ข่าวจริงคือรัฐบอกว่าประกาศผลทีเดียวพร้อมกันคือ 21 มิถุนายนนะครับผม และนี่ก็เป็นรายละเอียดที่ผมได้นำมาฝากให้กับท่านได้รับชมกันในวันนี้ ผมหวังว่าท่านคงจะชื่นชอบ และทั้งหมดนี้คือข่าวจริง ที่ผมพูดทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจหรือมีปัญหา อยากจะสอบถามก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามา และอย่าลืมนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับผม กลุ่มซื้อขายแมคโครแบ็คโฮ10 ล้อ รถบด รถเกตเทรลเลอร์ต่างๆ ทั่วประเทศไทยก็อย่าลืมกดเข้าไปในกลุ่ม กดติดตามกลุ่มนะครับ และเข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้ และรวมไปถึงกลุ่ม ซื้อขายรถยนต์กระบะรถเก๋งมือสอง มีสินค้ามากมายที่สุดในประเทศไทยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ